ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแขกรับเชิญของเราสามารถหาเงินได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทหนึ่งร้อยล้านบาทอยากเป็นู้ชคนนี้ชมวันนี้เราจะต้องเชิญมาคุณจุ๊บจิ๊บทะนะชานะพัดสอนเสร็จชาติชาติตีนันถูกต้องหชือเป่าชื่อชาติตีนานเสร็จาติตีนันสวัสดีค่ะหนูคุณจุ๊บจิ๊บแล้วกันอายุเท่าไหร่คะเนี่ยอายุยี่สิบเก้าแล้วค่ะยี่สิบเก้า แน่นอนว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้สามารถหาเงิน100่้อยล้านบาทผ่านในระยะเวลา8เดือนไม่ได้เล่นหุ้นใช่ไหมไม่ได้เล่นค่ะก็คือนําเข้าเครื่องสําอางจากอเมริกาคือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คือทําธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสําอางอยู่แล้วค่ะจนมันตันนะคะแล้วเราก็เริ่มแบบค้นคว้าไปเรื่อยๆจนไปนําเข้าโปรดักต์จากอเมริกามาถางจริงตัวเองทําเครื่องสาอางอยู่แล้วันนั้นทายังไงบางทีมีขาดทุนด้วยซ้ำไปบางทีมีก็มันมันก็ไม่ได้รวยอะ ใช่ที่บอกว่ากันคืออะไร,ออะไรก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกะค่ะทำมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ดีพอหลังๆออกมาเยอะๆขึ้นนะคะครีมไทยมันก็การแข่งขันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมองว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆสําหรับลูกค้าแล้วก็เราก็สะสมประสบการณ์ด้วยรู้ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็อยากหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้น มันมันยากนะฮะที่จะทำธุรกิจ8เดือนแล้วเท่ากับเดือนคุณจะต้องได้10กว่าล้านบาทเกือบ20ล้านต่อเดือนคุณจะต้องทำได้ขนาดนั้นตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณ30กว่าล้านค่ะตอนนี้การนําเข้าครีมใช่ค่ะ อย่างเดิมพฤษสภาก็ได้40ล้านแสดงว่าตัวโปรดักต์นี้มันต้องมันต้องเห็นผลมากเห็นผลชัดเจนมากๆค่ะค่ะแล้วไปหามันเจอเจอได้ยังไงคะก็คือว่าเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆว่าอะไรที่ดีกับผิวจริงๆอย่างตัวสิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่านเราก็อ่านแบบวิจัยเยอะๆค่ะก็ไปเจอสารที่เรียกว่าเลติอลดีไฮซึ่งเป็นสารที่ได้การวิจัยว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆวันที่ไหนคะสมมตินางจะทําธุรกิจอะไรนางจะอ่านผลรีเสิร์ช ผลวิจัยซึ่งมีว่าโอเคอวันนี้ครีมที่ไหนก็มีหมดถูกต้องไหมฮะคุณไปเอาครีมหน้าขาวครีมอะไรคุณคุณบอกว่ามีหมดแต่วันนี้เขาทําธุรกิจด้วยการอ่านวิจัยนะฮะวิจัยที่เป็นปัญหาของคนทําให้สุดคือ สิวใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้สิวสเตียรอยเยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยด้วยครีมออนไลน์ค่ะบางทีเนี่ยมีการผสมสารสเตียรอยไป,<ะ>ไปกับครีม<ะ>ก็ทําให้ลูกค้าได้ใช้ไปแล้วปรากฏว่าผิวต<แ>ิดสารสเตียรอยพอเลิกใช้ก็มีปัญหาสิวขึ้นตรงนี้ก็ลูกค้าแปดสิบเปอร์ซ็นของเมดิลีนเนี่ยเป็นสิวสเตียรอยทนี้สิวเองเนี่ยมันมีจากหลายสาเหต<ะ>ุสําหรับตัวนี้เนี่ยแก้ได้กี่สาเหตุบ้างคะจริงๆทุกสิวทุกอย่างค่ะมันก็เกิดมาจากแบคทีเรียแล้วก็ ต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติเนี่ยมาเหมือนกันค่ะก็คืออันนี้ก็ลงไปปรับต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือเรียกว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงคือถ้าเกิดว่าต่อมไขมันมันไม่อุดตันและแบคทีเรียเข้าไปอาศัยอยู่จนเกิดเป็นหนองและอักเสบใช่ค่ะมันก็จะแก้ปัญหาสิวต้นเหตุได้แล้ววันนี้คนไทยเป็นสิวสเตียรอยมันเกิดจากอะไรบ้าง มันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็เกิดจากการใช้ครีมออนไลน์น<ฆ>ี่แหละค่ะที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่มีข้อมูลมากพอเลือกซื้อครีมที่ไม่ไม่ได้มีออยอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะออออพอเลือกมาใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผิวก็ใช้ไปสักพักเนี่ยหน้าขาวใสจริงพอเริ่มหยุดใช้ปุ๊บเริ่มมีสิวขึ้นมาเริ่มแพ้น้ําแพ้พพอ,ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คืออาการของสเตียรอยทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้สเตียรอยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันอยู่ระบาดใช่ไหาที่เขาเขียนไงใครเทมาเขียนว่าใส่สเตียรอยแล้วปนหรอกเพราะฉะนั้น คนไทยเนี่ยไปคลินิกอาจจะใช้สเตรอยมากขึ้นใช่คลินิกก็มีมีการใช้ค่ะเพราะจริงๆหมอจ่ายสเตรอยไม่ผิดนะคะเพราะว่าบางเคสบางเคสเนี่ยจำเป็นม <า S 2> ันจะต้อง <จะ S 3> ใช้เพราะมันลดการอักเสบไ้ทันทีคราวนี้จริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือมีอยู่3ตัวเหรอคะใช่ค่ะก็แต่ละตัวก็จะแยกกันไปอย่างตัวตัวที่ทําชื่อเสียงให้กับแบรนด์เลยเรียกว่าตัวเอ็ดแฟต เอตแฟกเตอร์ค่ะซึ่งเป็นสารสกัดจากโกรทแฟกเตอร์ค่ะโกรทแฟกเตอร์คืออะไรโกรทแฟกเตอร์ก็จริงๆคนไทยเนี่ยจะจะคุ้นเคยกับคําว่าสเต็มเซลล์มากกว่าแต่ในรีเสิร์ชหรืองานวิจัยเนี่ยไม่ไม่มีผลวิจัยรับรองว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเอามาทาหน้าเราเห็นผลแต่ตัวทางอเมริกากับยุโรปเนี่ยจะมีผลวิจัยรับรองว่าโกรทแฟกเตอร์เนี่ยเป็นอาหารที่สําคัญสําหรับเซลล์ก็คือครีมโกรทแฟกเตอร์เนี่ยค่ะถ้าเราทาเข้าไปบนหน้าปุบเนี่ยมันจะไปหล่อเลี้ยงสเต็มเซลล์ต้นกําเนิดเหล ได้ค่ะโอ้ยนี่คือแสดงว่าคุณจุ๊บจิ้มนี่คืออ่านจริงเนาะอ่านเพระปกติเราเจอให้แต่ดาราแต่เคยสัมภาษณ์นางนางเป็นคนที่เวลาจะทำธุรกิจท่านผู้ชมดูนะนางจะศึกษาจากผลวิจัยนางอ่านหนังสือวิจัยทีเนี่ยเป็นเล่มๆแล้วนางึงบอกโอเคเมื่อนางอ่านวิจัยมาปุ๊บนาเอาตกลงที่จะทํามัน ค่แม้กระทั่งสิวนี่คุณก็จะต้องแบ่งเป็นช็อปเตอร์ช็อปเตอร์เลยว่าสิวมันเป็นยังไงใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องอ่านจริงๆอย่างอย่างตัวเลติลอนทีฮายเนี่ยบอกเลยนะคะว่าทั่วโลกมีแค่เจ็ดแล็บเจ็ดแลบที่ทําได้แล้วก็ในไทยมีแค่เราคนเดียวเรียนจบอะไรมานี่เรียนเรียนเรียนจบแต่ว่าคนละเรื่องเลยค่ะแฟชั่นดีไซน์แฟชั่นดีไซน์นงจบแฟชั่นดแต่ด้วยความรักไงด้วยความรักแล้ววันนี้เราเอาเข้ามานี่นะฮะขอบอกเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเดียวนางเอไปสี่สิบกว่าล้านไม่แล้วแพงไหมอ่ะ ก็ไม่สูงเกินไปค่ะถ้าในอเมริกาจะขายแพงกว่าแต่ว่าเราก็ขายถูกกว่าอเมริกาเยอะเลยค่ะก็อย่างตัวสิวก็พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบอยากรู้